สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ เมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมา ที่วัดครูบาวัดป่าค่ะ จะพามาหาครูบาเนาะค่ะ พระครูบาโทรไปว่าฝันดีนะคะคุณผู้ชม มาฟังนำกัน พระครูบาฝันว่าจังใดเพื่อได้โชคนำกันเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ค่ะแนวทางมีงวดเข้างวดหลุดนะคะคุณผู้ชม เพื่อได้โชคนำกัน ค่ะคุณผู้ชมแม่หมูเบาๆหลายนะคะคุณผู้ชม เข้าไปฟังนำกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ครับผม จังไงครับผม
นี่
ฝัน
ฝันแล้วฝันแล้ว แต่บ่ได้เป็นตัวเด้
ครับ
แต่ว่าเฮาตีเลขก็ตีแบบประมวลมาตั้งแต่ต้นงวด
ครับ
ที่ครูบาบ่ลงนะ มันบ่เป็นตัว
ครับ
ถ้าเอาเป็นตัวบ่ได้เลยงวด
ค่ะ
จื่อได้ว่างวดก่อนน่ะผู้เฒ่าหิ้วเด็กน้อยมาให้ครูบาน่ะใส่ตะกร้ามาให้สองคนน่ะ
ครับ
มันเพิ่นมีเลขอยู่หั่นเลย411เนาะ
ครับ
ครูบาก็ได้อยู่ครูบาก็เอาเด็กน้อยสองคนน่ะใส่
ครับ
ซื้อ1 11 12นั่นล่ะ21
ที่ครูบาว่าหลวงพี่อยู่ป่าช้าได้มาตรงกันมักตรงกัน
เออที่มาตรง
คือ 1221
เออ
นี่ท่านผู้ชม ของหลวงพี่อยู่ป่าช้านะครับ ของหลวงพี่อยู่ป่าช้า12มา21นะครับ คือว่าตัดนี่ครับท่านผู้ชมกับ1221แหละครับตัวนำ
ครูบาล่ะเป็นเอาตัดจังตัดตัวนี้ให้เพราะมันตรงกับเลขครูบานะกับ11กับ12
ครูบาเลยว่าตรงกันบ่ตรงลงของครูบาก็ได้นะครับเพราะว่าตรงกับของหลวงพี่อยู่แล้ว ของครูบาเป็นเน้นแต่11 411
แม่น
ครับผม
เพราะว่าอันเลขแบบติดอยู่ในตะกร้า
ครับ
เด็กน้อยไปสองคนน่ะนะมันบังมันบัง
ครับ
เลขมันติดอยู่น่ะ411
ค่ะครูบา
แต่เด็กน้อยอยู่ก็เลยเอาเด็กน้อยสองคนใส่แล้วบ่ได้ลง12
เดี๋ยวจังสรุปของย้ำของหลวงพี่อยู่ป่าช้าให้ไปนำนะครับมาฟังครูบาก่อนว่าฝันว่าจังได
ฝันบ่ได้เป็นโตหรอก
ครับ
ก็เลยบ่อยากกล้าลงไปที่บ่ได้ลงมาโดน
ครับ
ฝันต่องวดนี่ฝันนั่นฝันเห็นเด็กน้อยมียิ่งอยู่เทิงเถียงนาสูงสูง
อืมค่ะ
ไปพ้อเถียงนาสูงสูงเด็กน้อยเป็นตาฮักแท้อุ้มอุ้มอุ้มมันว่า
ครับ
อุ้มอุ้มมันเอ็ดเอ็ดมือจังซี่ล่ะอุ้มอุ้มมันให้อุ้มลงอะนะ
ค่ะ
ครับ
ครูบาก็บ่กล้าบ่ายย่านมันเป็นผิดศีลในฝัน
ครับ
โอ๊ยพ่อแม่เขาไปใส่เบิดเลี้ยวไปก็อุ้มอุ้มอุ้มอยู่หั่นล่ะก็ตื่น
ครับ
ก็บ่ฝันหยังแต่โดนล่ะ
อันนี้ที่ฝันตั้งแต่ต้องงวด
ต่อเลยไล่มาแต่ต้องแล้วบัดนี้มาฝันอีกหลาย2-3มื้อผ่านมาแล้วบ่ฝันหยังก็มาฝันอีกเพราะมันหลายมื้อเนาะ
ครับ
ก็มาฝันว่าครูบาเนี่ยก่อโรงครัวนี่ฝันว่าได้เฮ็ดโรงครัว
ค่ะ
ครับ
มันคืออึดแท้สร้างนี่เฮ็ดเองเลยว่าซั่นครูบาก็เลยลงทุนเองบ่ได้เฮ็ดได้สร้างจังซี่ดอกคันบ่เฮาบ่เฮ็ดก็บ่แล้วดอกครูบาก็เลยเฮ็ดให้มีหญิงสองคนมาตามปูนครูบา
ครับ
ครูบาก็ขึ้นก่อเองอันนี้น่ะมีหญิงสองคนน่ะตามปูนใส่กระบะปูนพอมีเอาซีน ซีนตอนเฮาแขนนี่แหละ
ครับ
ตอนเฮาแขนนี่
ค่ะ
เนื้อเฮาแดงก็คือตอนเฮาแขน ถิ่มลงกระบะปูน แล้วบัดนี้ก็เลยเอาไปตักเลือดมาเทใส่บัดนี้คนคือปูนนี่แต่มันบ่แม่นปูนเด้เป็นซีนสันมีแต่ตอนเฮาแขน
ครับ
กับเทเลือดลงไป แล้วก็ตักใส่คุให้ครูบาแล้วก็หิ้วไปให้ครูบา ครูบาก็เอาซีนก่ออิฐ
ครับ
มันบ่เป็นโต
ฝันบ่ได้
มันครูบาก็เลยบ่กล้าลง
ครับ
บัดนี้มาวันพระนะวันพระน่ะก็มาฝัน
ครับ
วันพระน่ะก็มาฝันว่า ไปบิณฑบาตหรือไปไสล่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงเด็กน้อยฮ้องก็เลยหาเสียง
ครับ
พอไปพ้ออัน มียิ่ง เว้าได้บ่ ใส่โลออกมาแหม
ครับ
อืม
เกือก อันเด็กน้อยฮ้องแง่ๆเลยก็ไปเห็นอยู่ในคลองน้ำ
ครับ
ในตะคลองก็เป็นฮั้วนำทางเฮาทางหินแห่เฮาน่ะไปเบิ่งเพิ่นแม่กับลูกนอนมืนตาเมาอยู่ลูกน่ะเด่นกองใส่แม่เลือดเกือกเลือด
ครับ
เกือกเลือดเกือกอันนั้นแม่น่ะนึกว่า เอ้าเป็นอีหยังล่ะ อันง่วงคิดจ้าเจ้าข้าว่าซั่น ง่วงคิดแล้ว
อืม
ลูกก็ออกมานั่งท้องแล้วเปิดออกมาเลย
ครับ
ลูกเลยก็นั่งอยู่ในท้องแม่น่ะนั่งเล่นน้ำมันเลือดน้ำมันเล่นใส่เล่นพุ่งแล้วน่ะ
ครับ
เป็นตาย้านตาย้านบัดนี้
โอ้
ครูบาเลยงวกไปหาคนให้มาช่วย มางวกเบิ่งเลาเราก็อุ้มลูกก็อุ้มใส่แล้วน่ะย่างลงไปห้องน้ำห้องห้วย
ครับ
ห้องห้วยไปล้างเลือดไปน้ำแดงจึ้งคือ ห้วยเป็นห้วยนะ
ค่ะ
แล้วเอาลูกแล้วกับใส่แล้วน่ะหอบไป
ครับ
แล้วก็ไปล้างเลี้ยวเห็นแต่ทางหลังน่ะเลือดแดงไปแล้วน้ำไหลแรง
ครับ
บ่เป็นโตอีก
อืม
แปลช่วยกันเอาแต่ครูบาแปลก็คือ
อืม
41
41
โอ้ค่ะ
อืม41
4114 แล้วบัดนี้ครูบานี่ไปซื้อยามัน
ค่ะ
ครับยาแก้ยังครูบา
ยาแก้แพ้
ยาแก้แพ้
ไปบางหันนี่
ครับ
ไปบางหันล่ะเข้าไปในบ้านน่ะ ไปหายายพรพอ
ครับ
บัดนี้ไม่ออกอันนั้นไม่ออกคนบ้านนั้นน่ะไม่ออกนะเราเลี้ยงครูบาแต่ยังน้อย
ครับ
ไม่ออกกำ เราเอิ้นครูบาน่ะบักครูบาเติงแล้วหูครูบาใหญ่เติงนะยังน้อย
ครับ
เราเลยติดเอิ้น
ครับ
บัดนี้เราโอ้ยเจ้าไปเว้าให้ไผฟังเด้อว่าซั่น
ครับ
ลูกชายน่ะไปนอนอยู่นางวดก่อนน่ะผีนามาบอก
ครับ
ผีนามาบอก222
ครับ งวดที่แล้วนะ
อืม
โอ้เกือบแตกสามตัวแต่มันออก221
แล้ว ผีนามาบอก2222ว่าซั่น
ครับ
เราคนบ่เล่นเลขคนบ่กินเหล้าเด้คือเฒ่านั้นเด้
ครับ
เราไปนอนเฝ้าเอางัวไปเลี้ยงอยู่นา
ครับ
อันบัดนี้อันเราก็เลยมาเล่าให้แม่เราฟัง
ครับ
งวดนี้มาละมาเมื่อคืนมาคืนวันพระเลย
ครับ
แล้วครูบาขี่รถไปแล้วเราบอกว้าอย่าฟ้าวไปว่าซั่น อัน ข้าน้อยมีหยังสิเล่าให้ฟัง ลูกชายข้าน้อยอันชื่อไอ้ลิง
ครับ
เพิ่นไปนอนนาล่ะ
อืม
เพิ่นเลยมาเล่าให้แม่เพิ่นฟังเพิ่นบ่ได้เลขให้แม่ทั้งลูกเลยเดะ
ครับ ครับ
ว่าก่อนก็มาบอกให้แม่ฟังอยู่
โอ้ผีบอกคนคนบอกขึ้น
เออ
นะถ้า222ลดมาลดแต้มหนึ่งกับ 221 ขึ้นกับ 223 อืม
เออแต่มันบ่เข้าดอกเลขน่ะ
ค่ะ
ฝันว่ามาบอก222งวดที่แล้ว
เอองวดก่อนน่ะ2มุกมานี่ มาอีกล่ะผู้เก่าล่ะเราว่า
ครับ อืม
ผู้เก่าน่ะมาบอก งวดนี้ก็มาบอกอีกว่าซั่นเราก็มาบอกแม่เรา
ครับ อืม
แม่เราก็บ่เว้าเดะฮ้องยังว่าดวงดีอยู่
ครับ
มันก็เลยเหมาะกับของครูบาพอดี
อืม
แต่อันตัวใดว่าซั่น เราว่าอันเจ้าอย่าไปอันเจ้าอย่าไปบอกไผเด้อว่าซั่นข้อยบ่บอก อันมันลิงไปนอนน่ะผีผู้เก่าล่ะว่าซั่นมาบอกมันอีกงวดก่อนน่ะบอก222ว่าซั่นเลขมันออก221ว่ะ
ครับ อืม อืม
วันนี้มาบอกวันพระว่าหั่นล่ะ
ครับ
มาบอก324
324
แม่น
ผีหน้าบอก
แม่น
แต่ของครู่บาให้14ตัวเดียว
แม่น
ตัวเดียวเล่นมาครับผม
41 41
41
แม่น
บ่มีสามตัว
3ตัวก็อาศัยแปะนำเขาแหล้ว
41ตัวเดียว ไอ้เลขผีหน้าบอก
อันนี้เลขฝากเพราะมันตรงกันกับครูบานะ
ผีหน้าบอก 324
แม่น
อ๋อ
โอ้ย342
ครับ
342บ่แม่น324
342
เออๆแม่
อืม บ่เป็น324
แม่น
342ท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าจะเขียนให้ นะครับแล้วก็เลขของหลวงพี่อยุปราสาบ่เปลี่ยนบ่ครับผม
บ่ได้ฉันโทรถามอยู่เดะ
ครับ
เปลี่ยนแล้วมั้ง
แต่ตัวเก่านะครับเนาะ
ตัวเก่าล่ะ
เดี๋ยว ลงย้ำให้ FC เพิ่นนำนะครับผมเอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้นะครับ
อันที่ว่าผีนาบอกเพิ่นบอกว่าจั่งใดบ่คะครูบา
บอกเป็นตัวแล้วบอกเป็นตัวคือเก่า
เพิ่นบอกเป็นโตเลยบ่คะ
อาเป็นตัวเลย
ค่ะ
เลขที่บ้านสิมาออก222ว่ะ
ครับ
<laughs>
มันก็ลงอีหลีอะเนาะ
แม่นค่ะ
อืม ก็เลยว่ามัน
เป็นเลขผีนาบอกนะคะ
อืม
แม่เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่พระครูบาฟัง
ก็บังเอิญไปพ้อพอดี
ค่ะ
ไปซื้อยานั่นล่ะ
อืม ครับ
แม่ออกเคยรู้จักกันเลาเลี้ยงครูบามาแต่น้อยพู้น
ค่ะ
ครูบาก็เกิดบ้านนี้
อืม
ปูเพิ่นมาอยู่ไหมยังท่านได้ฟันมาครับผู้บ่า
บ่จ่มอยู่เดะ
<laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับตัวเดียวนะครับ ครูบาว่าได้41นี่แหละนะครับ ฝันนะครับฝันเห็นแต่เด็กหน่อยเนาะ
คือเราอะล่ะ แม่น
บาดมาฟ้าฝันเห็นผู้ยิ่ง ถูกวัวขวิดนะครับผม
อืม
แล้วก็เห็นเด็กหน่อย เด็กน้อยกับเลือดบ่ครับ
บ่อันฝันที่แรกน่ะฝันต่องวดพู้นฝันว่าเด็กไปย่างไปไสไปเด็กน้อยนี่อยู่เทิงเถียง
ครับ
บ่มีคนเด้อุ้มอุ้มอุ้มมันว่า อุ้มอุ้มอุ้มมันบอกให้อุ้มลงนั่นล่ะ ครูบาบ่กล้าอุ้มลงมันเป็นแม่ยิง
ครับ เอานะครับ41แล้วครูบาว่าเด็กพีหน้าบอกนะครับงวดที่แล้ว
บ่เข้า
ไม่ออกคนบอกผีหน้ามาบอกลูกชายเพิ่น222บ่เข้าดอก
อืม
แต่ว่าพี่บอกคนบอกขึ้นเนาะ
อา
ถ้าลดลง221นี่ก็เข้าด้วยท่านผู้ชมเข้า3ตัวพอดี
เออ
งวดนี้มาบอก342นะครับอันนี้ย่ำของหลวงพี่อยู่ป่าช้าท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาของหลวงพี่ หางเดียว
อืม
นะครับ127ตัดเข้ากัน1221ของหลวงพี่ให้มาตรงงวดที่ว่าฝันรถปูอยู่ป่าช้าแลนลงหน้า
แม่น
ไหลลงหน้าเขาแลนลงหน้าเขาทะเบียนรถปู18 1869นะครับ
โอ๊ยคักเด้ ป่าม่วนป่าเขาไปอาจจะ เป็นจั่งใดเราก็บ่รู้จักนำเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เว้าคุยกันอยู่เว้าเราบ่ได้ เผินๆผ่านๆน่ะนี่ล่ะเพิ่นเน้นก็สองคู่นี่ล่ะแต่พู้นล่ะแต่บ่อยากไปทบลำลีลำไรนำหลาย
ครับ
พี้ มันคัก
41
บ่เป็นโตดอกม่วนนี้บ่ได้ฝันเป็นโตเป็นเตอหยัง
ครับ
แล้ว ก็สิเอาสามตัวให้ครูบาแหน่ ครูบาขอแอบแอมแปะหลักร้อยนำเขาเจ้าแหน่
ครับ อะไรครับผม
เขียนให้ครูบาใส่อยู่นี่แหน่
ครับ
341
ครับผม
อืม นี่ล่ะ
341
ขอ บารมีผีนานะแต่เอาแต่หลักร้อย
ครับเอา ถ้า3ตัว341ท่านผู้ชม
บ่ห่านี่เห็นบ่ กะซั้นครูบาบ่ลงเดะเพราะว่าเลขมันใกล้ครูบา
ครับ
ไปพอดีไปซื้อยา ยาแก้แพ้มันเป็นหวัด
เอาอันนี้ของหลวงพี่อยู่ป่าช้างวดที่ผ่านมานี่ครับ21มา12ครับท่านผู้ชม
แม่น
เอาแคปหน้าจอ
บ่หลายดอก
นะครับผม หาผู้ใดมาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับตอนของหลวงพี่อยู่ป่าช้านี่ครับ ที่เพิ่นให้ตรงวดนะครับหลวงพี่ที่เพิ่น ฝันว่ารถนะครับปู่อยู่ป่าช้านะครับ ไหลแลนลงหน้า อยู่สั่งมั่งอยู่แล้วเขาแล้วแลนลงหน้าเขา
เออแต่ครูบาคือ ไล่เองเด้
ครับ
ถ้าสิเน้นตัวเดียวก็คือตัวนี้แหละ
69
เพราะว่าตัวนี้มันอยู่หน้าแหม
ครับ
บ่จำเป็นปานใดดอก
ครับ
อันเน้นคือเน้นตัวนี้ตัวเดียวโคโลเลย
เด่นคือตัวนี้
แม่นๆ เออ
เอาท่านผู้ชม
นี่ล่ะ จบ
9นะครับผม
บ่ต้องไป
เอาแคปหน้าจอนะครับ ของครูบา41เม็ดเดียวนะครับผู้ใดมักเลขพี่หน้าบอกกับ342พี่มันจะเป็น341คือว่าเนาะลดแต้มผม341พอดี
แม่น เพราะว่ากะซั้นครูบาก็บ่เว้าให้ฟังดอก
สามตัวนี่ครูบาว่าตัดเอา หรือผู้ใดมักในนี่ก็จับใส่เอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ ของหลวงพี่อยู่ป่าช้า
มันเป็นคือจัง 12 อะเนาะ
ครับ
เฮาก็ไอ้นั่นเอา
เอาแคป
อันนี้บ่เป็นโตดอก กับแปรก็เป็น 1 ก็กลับเป็นแน่ 14 ครับ พร้อม ส่ำนี้ล่ะ มันหลาย
ครับ ขอบคุณ ขอบคุณครูบาท่านผู้ชม ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม ให้โชคให้หมานนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
สาธุค่ะ ขอให้โชคให้หมานนำพระครูบาเด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ